หลวงปู่ท่านบอกว่า ให้ใช้ปัญญานำจิตรู้การไปการมาการเกิด การเกิดขึ้นการ ตั้งอยู่ให้พิจารณาคือ มีสติประคับประคองแล้วก็พิจารณาด้วยปัญญาท่านก็ให้เปิดหัวข้อธรรมของ หลวงปู่ดุลกับหลวงปู่ชาสุภัทโท หลวงปู่ดุลท่านสรุปไปให้ ท่านบอกว่าจิตเนี่ยที่ เนี่ยเป็นจิตดวงเดิมถ้าจิตไม่ถูก ขัดเกลาด้วยกุศลกรรมไม่ถูกขัดเกลาด้วยปัญญา ด้วยบุญกุศลนะ จิตมันก็จะถูกครอบงำมันมีแค่สองอย่างนะ บาปอกุศลกับบุญ ท่านบอกว่าจิตเนี่ย เป็นของดั้งเดิมเป็นของเราเองนะเป็นของดั้งเดิมเป็นของเราเองที่ติดตัวเราไป จะไปเกิดกี่ภพกี่ชาติก็จิตดวงเดิมนี่แหละ จิตดวงเดิม บางทีไปทำบาปอกุศลกรรมก็ ไปเกิดเป็นนกเป็นหนูเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มีเป็นวัวเป็นควายเป็นช้างเป็นม้า หมูม้ากาไก่เหล่านั้นล้วนแต่จิตเหล่านี้นำไปเกิดนำไปเกิดขณะที่เรา ไปทำกรรมทำวิบากกรรมกับอะไรเราก็ไปเกิดเป็นแบบนั้น ไปรับใช้ผลกรรมเป็นแบบนั้น นี่คือจิตดวงเดิม หลวงปู่ท่านหลวงปู่ดุลท่านสรุปไปให้ ท่านบอกว่าจิตเนี่ยที่ เนี่ยเป็นจิตดวงเดิมถ้าจิตไม่ถูก ขัดเกลาด้วยกุศลกรรมไม่ถูกขัดเกลาด้วยปัญญา ด้วยบุญกุศลนะ จิตมันก็จะถูกครอบงำมันมีแค่สองอย่างนะ บาปอกุศลกับบุญ ถ้าในจิตของเราเนี่ยถ้าเป็นบุญมันก็จะมีบุญล้วนๆนะอยากจะใส่บาตรอยากจะนั่งสมาธิอยากจะสวดมนต์ อยากจะรักศีลเจริญภาวนา คือมีแต่ความเบิกบาน แต่ถ้าจิตถูกอกุศลครอบงำมันเศร้าหมองมันหม่นหมอง หม่นหมองเราไปเข็นไปฆ่าไปคดไปโกงไป คือเราได้แล้วได้เราได้มาด้วยความโลภเนี่ยเราก็จะต้องรักษาทรัพย์นี้ไว้ด้วยการ ไปคนไปขู่ไปเข็นไปฆ่าเขานะก็ คือมันคิดแต่เรื่องพวกนั้นนะจิตที่เป็นอกุศลก็คิดแต่เรื่องพวกนั้น